สวัสดีครับ ญาติพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านครับ สาระสำคัญเลยนะครับ จะมาชวนพวกเรานะครับ มาพิจารณา กิจกรรมหรือสิ่งที่เราจะไปทำนั่นแหละ เมื่อเราทำกันแล้วเนี่ย จะทำให้ประเทศไทยที่เรารักเนี่ย เจริญรุ่งเรืองแบบชัดเจน เป็นแบบสมเหตุสมผลด้วยครับ เป็นเรื่องที่ดีงาม น่ารักมากๆครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ให้ชัดเจนเนี่ยสองรอบ รอบแรกครับ มันเริ่มจากผมครับ ชื่อดามครับ ผมเป็นคนที่อยากได้ใครดี อยากดีนะครับ แล้วก็คือคิดค้นทดลองอะไรมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันเป็นความรักอะพี่ คืออยากให้ญาติของเรานี่ดีด้วย ญาติก็คือคนทุกคนนั่นแหละนะครับ ในโลกใบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้คนเราเนี่ยได้อยู่ท่ามกลางคนที่รักกันน่ะ ดีต่อกันนะครับ รวมถึงอยากให้ชุมชนสังคม แม้แต่ประเทศไทยเนี่ยดีด้วย แน่นอนมันจะนำไปสู่การที่โลกทั้งใบเนี่ยดีได้ด้วย นี่คือความอยากครับ มันคือการค้นหาคำตอบ คือเด็กคนนึงอะพี่ อยากให้มองเป็นธรรมดาว่า คือผมเองก็ไม่ใช่คนดีหรอก แต่พอเราไปทำบ่อยๆแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันเริ่มมีคำตอบ มันเริ่มมีอะไรดีๆ แน่นอนครับ วันนี้ผมมั่นใจในคำตอบของผมครับ ก็เป็นข้อสองครับ อยากให้พวกเรานึกภาพนะครับ ตัวฉันเองนี่แหละ ที่ไปฝึกวาดรูปด้วยความตั้งใจดีๆ แล้วก็ฉลาดที่จะมีความสุขกับการวาดรูปทุกวันครับ ทุกวันอาจจะวันละ สามสี่ แผ่นก็ได้ ผ่านไป สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะวาดรูปได้ดีขึ้นไหมครับ พี่ครับ ช่องทางที่ผมจะเสนอก็คือช่องทางเดียวครับ เป็นช่องทางใหญ่ๆ เปิดกว้างเลยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ก็คือคนที่ถึงพร้อม มาร่วมวางแผน ซักซ้อม แล้วร่วมลุยให้ถึงดี พี่ครับ คนเราทำอยู่แค่นี้แหละครับ ปัญหาก็คือตัวแรกก็คือคนที่ถึงพร้อม คนเนี่ย ถ้าผมจะบอกว่าอยากพัฒนาประเทศเนี่ย ต้องสร้างการพัฒนาคนที่ได้ผลเนี่ย อยากให้พวกเรายอมรับครับ อยากให้เชื่อเลยนะครับ คือถามว่าทำไมคนถึงไม่ถึงพร้อม เพราะว่าคนเราไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ที่ถูกต้อง การเรียนรู้ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีจุดติดขัด อยากให้นึกภาพนะครับ ว่าคนถึงพร้อมมาร่วมวางแผนซักซ้อมแล้วร่วมลุยให้ถึงดีเป็นยังไง นึกถึงคู่รักคู่หนึ่งนะครับ ที่รักกันดีมากๆนะครับ อยู่บนฟลอร์เต้นรำ เต้นรำอย่างสง่างาม อย่างงดงาม เป็น เป็นภาพที่งดงามมาก ประดุจเจ้าชายและเจ้าหญิง ถามว่าภาพนั้นจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็เริ่มจากคนที่ผ่านการเรียนรู้ชีวิตมาดี ผ่านการฝึกซ้อมเต้นรำมาดีพอสมควรแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยมาคุยกัน มาเจอกัน แน่นอนครับ คนเราสองคนมาเจอกัน มันยังไปกันได้ไม่ดีหรอก แต่ถ้ามาวางแผนมาคุยกัน มาซักซ้อม จนเต้นรำได้เข้าขาดีแล้ว พูดคุยได้ถูกคอดีแล้วนะครับ แล้วก็ไปเต้นรำบนเวที ภาพที่งดงามของการเต้นรำก็จะเกิด ทุกอย่างในชีวิตก็เหมือนกันครับ ทั้งการกิจกรรมในเรื่องของการเล่นเสพการพักผ่อน กิจกรรมในเรื่องของงานที่จะทำให้เกิดผลตามที่เราต้องการเนี่ย มันเริ่มจากคนครับ คนที่ทำลายการติดขัดของตนเอง ซึ่งตรงนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ ยี่สิบสาม หมายความว่าตั้งแต่เกมที่หนึ่งจนถึงเกมที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ผมได้ลงวิดีโอไปเนี่ย เพื่อให้พวกเราไปดู เพื่อให้เราเนี่ยหาคำตอบของการที่จะถึงพร้อมด้วยตัวเราเองครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะมาร่วมสร้าง ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องพุ่งไปที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวเราเองนี่แหละ พวกพ้องของเรากันเองนี่แหละ ทำให้มันดี เพราะประเทศไทยของเราเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าเป็นประเทศที่มีโอกาสเปิดกว้างนะครับ ผมถึงได้มากล้า มากล้าฝากบอกวิดีโอประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันจะดีได้ยังไงอีก อยากให้นึกถึงการย้อนกลับไปนึกถึงการวาดรูป คือคนเราเนี่ย พอไปทำแบบนี้บ่อยๆ แน่นอนการที่ไม่ทำบ่อยๆ ก็คืออย่างผมเนี่ยงงมาทั้งชีวิต เออบางทีเราก็ไปเผลอเล่นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไปทำไปดูทีวีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะเราอยากมีเงิน อ่ะ เราทำยังไงอะเราถึงพร้อมยังที่จะมีเงิน เราได้วางแผน เราได้ซักซ้อมแผนดีหรือยัง แล้วเราได้ทำงานได้ทำกิจกรรมที่ไปให้ถึงการมีเงินแบบดีๆหรือยัง นี่คือลักษณะของการใช้ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัย ไอ้ทั้งสามข้อเนี่ย คนที่ถึงพร้อมมาร่วมวางแผนซักซ้อม แล้วร่วมลุยให้ถึงดีเนี่ย มันจะเป็นนิสัย มันจะเป็นความเคยชิน ซึ่งตรงนี้แหละครับ นิสัยความเคยชินก็มีแล้วนะครับ ขีดความสามารถในการที่จะถึงพร้อม ในการที่จะฉลาดวางแผน ในการลุยงานไปให้ถึงผลดีเนี่ย มันอยู่ติดตัวเรานะครับ ความสามารถก็มาก ความเคยชินก็ดี มันถึงจะเป็นสำเร็จ เป็นเรื่องที่ดีๆ ถึงตรงนี้อยากให้พวกเราเห็นว่า โอเค มันมีความเป็นไปได้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สาม ผมอยากขอให้บอกต่อครับ เพื่อที่จะให้คนไทยที่บอกไปว่าอยากให้ประเทศไทยพัฒนาแบบเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องให้คนไทยเนี่ยมีการพัฒนาที่ได้ผลนะครับ แล้วถามว่าการพัฒนาที่ได้ผลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยังไง ผมอยากให้บอกต่อครับ เพื่อให้เกิดภาพที่มีการคัดคนเข้ามา มาร่วมกันดำเนินการ เพื่อให้เกิดแบบอย่าง เกิดภูมิปัญญาหรือองค์ความรู้ที่ดีเกิดขึ้นมาว่าเราจะดีได้ยังไง พอได้แบบอย่างได้องค์ความรู้ดีๆมาแล้วว่าคนเราหรือกลุ่มคนเนี่ยสังคมชุมชนเนี่ยจะดีได้ยังไง เสร็จแล้วเนี่ยเรามาทำเป็นนะครับ ทำเป็นตำรา ทำเป็นสื่อ เพื่อให้คนสามารถไปเปิดอ่านไปกดเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ จากนั้นเนี่ยสร้างมาลักษณะของศูนย์ ศูนย์อยากให้นึกถึง เขาล้อมรั้วสร้างศูนย์การฝึกนักฟุตบอล พอเด็กหนุ่มอยากเตะฟุตบอลก็เดินเข้าไปในรั้ว พอผ่านรั้วเสร็จ เขาเก่งฟุตบอล นึกถึง เด็กหญิงซึ่งอยากเป็นนักร้องนักเต้น ก็เดินเข้าไปใน ศูนย์นั้นในรั้วนั้น แล้วออกมาเป็นนักร้องนักเต้นที่มีความสามารถในการ entertain หรือในการทำให้คนมีความสุข จากการที่ได้ดูเธอร้องเธอเต้น พี่ครับ มีแบบนี้ขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับ นึกถึงที่ชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะ เขาไม่รู้ในเรื่องของการเกษตรแบบสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่รู้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์ ไม่รู้ในเรื่องของเครื่องมือ แล้วก็งานช่าง แต่ถ้าเรามีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปช่วยติดตั้งให้ชุมชนนั้นเนี่ย มีความรู้ความสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ สามารถที่จะแบบพึ่งพาในชุมชนเองได้นะ จากนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาสินค้าและบริการได้ พัฒนานวัตกรรมได้ ดูแลลูกหลานที่จะเกิดขึ้นมาในชุมชนนั้นได้เป็นอย่างดี พี่ๆครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าการช่วยคนให้ถึงฝั่งดีครับ ถึงฝั่งดีแปลว่าอะไร แปลว่าตำบลนั้น คนหลักรักกันดีแล้วนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว มีปัจจัยในการดำเนินชีวิตทั้งด้านการเกษตร การแพทย์ งานช่าง แบบเป็นวงจรอ่ะ เป็นระบบที่ดี แค่นั้นยังไม่พอ ตำบลนั้นนะครับ ยังสามารถไปช่วยตำบลอื่นให้ดีแบบนี้ได้อีก มันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของการช่วยกันให้ถึงฝั่งดีครับ นี่ยังเป็นรอบที่หนึ่งอยู่นะครับ สรุปนะครับ ผมดามธีรธรรมานุษย์ อยากให้มองผมว่าเป็นแค่คนตัวเล็กๆ ที่ขอครับ ขอโอกาสที่ให้พวกเราเนี่ยได้พิจารณาตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าดีแล้วนะครับ ผมอยากให้ เข้าใจว่าภาพที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการที่เรามีทีมงาน มีทรัพยากรและโอกาสที่จะทำนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับที่จะฝากในส่วนของส่วนตัวคือขอแค่ดีครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมบ้าเพ้อเจ้อที่มาทำวิดีโออย่างนี้นะครับ แต่ผมก็จะขอ ผมจะขอให้มองไปที่ด้านดี แต่ถ้าด้านไม่ดีเนี่ยอยากให้มองว่าผมก็แค่คนคนเดียวอะยังไม่มาคุยก็ได้ รอคุยว่าอยากอยากเล่นเนี่ยอยากเล่นคนที่ถึงพร้อม มาร่วมวางแผนซักซ้อม แล้วร่วมลุยให้ถึงดีเนี่ยอยากมาเล่นว่ามันจะดีแค่ไหน มันจะทำให้ชาติไทยนี่เจริญ เจริญเสร็จนะครับ ชาติไทยเจริญแบบงดงามเลยนะ แล้วจะเป็นเป็นตัวนำให้โลกทั้งหมดเนี่ยเจริญแบบงดงามตามกันมานะครับ มันเป็นเรื่องดี ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ครับ อยากให้ไปนึกภาพที่สอง ภาพที่สองก็คือการที่พี่ๆที่ฟังวิดีโอนี้นะครับ ไม่นิ่งเฉย ไปลองนึกดูว่าโอเคดามธีรธรรมมานุษย์เนี่ยมันกล้าบอกแล้วว่ามันมีวิธีครับ นะครับแล้วก็อยากให้ บอกตัวเองทุกวันว่ามันมีคนที่กล้าบอกแล้วถามว่าเราจะดีได้ยังไง แน่นอนผมทำเป็นเกมไปแล้วครับเกมที่หนึ่งถึงเกมที่เจ็ดผมอัดวิดีโอแล้ว แต่เกมที่เหลือในผมยังไม่ได้อัดแต่ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ งานง่ายๆที่อยากให้พวกเราทำก็คือกดส่งวิดีโอนี้ต่อไปเรื่อยครับ ถ้าพี่ๆวิดีโอนี้ไปถึงพี่ๆที่เป็นคนดังเป็นดาราหรือเป็นสื่อมวลชนนะพี่ทำให้เป็นข่าวเป็นกระแสถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยของพี่เป็นวันที่เท่าไหร่แต่วันนี้ของผมที่ผมมาอัดนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วเกิดว่า คนไทยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบล้าน ยี่สิบล้านคนเนี่ยเริ่มรู้ข้อมูลนี้แล้วนะครับมีพี่ๆที่สามารถที่จะเปิดโอกาส ให้ได้นะครับ นึกภาพที่ พี่ๆคนไทยมีคนที่เป็นคนเก่งเป็นคนดีที่ใจบุญอยู่แล้วนะครับ มารวมตัวกันมาสร้างแบบอย่างแบบนั้นจริงๆนะครับ ผลักดันให้ เกิดชุมชนของคนไทยที่ สามารถพึ่งพาตนเองได้ดีมันเหมือนกับการที่เรามีข้าว เราผลิตข้าวได้เยอะแต่ข้าวราคาถูกแต่เราสามารถที่จะ ให้คนในตำบลนั้นเนี่ยเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวกลายไปเป็นไข่เป็ดกลายเป็นอาหารที่พึ่งพาตนเองได้เองนะครับแล้วก็คนเราสามารถไปผลิตสินค้าและบริการและเครื่องมือต่างๆได้เองเครื่องมือคืออะไรเครื่องมืออยากให้นึกถึงสมาร์ทโฟนครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าแกะเอาทรัพยากรออกมานะครับเอาเอาวัตถุดิบออกมาแล้วเนี่ยเอาไปขายเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่ แต่สมาร์ทโฟนรุ่นที่ถูกใจคนแห่จองเท่าไหร่แล้วก็แบบ คือคือขายขาดตลาดอะพูดง่ายๆนะครับ พี่ครับ มันมีมูลค่ามากเครื่องละ สามหมื่น สี่หมื่น นวัตกรรมคืออย่างนั้นครับให้คนเนี่ยสามารถที่จะ เพิ่มคุณค่าให้กับดินน้ำให้กับทรัพยากรแร่ธาตุให้กับเหล็กมันเหมือนกับเหล็กเนี่ยตันละประมาณ ห้าหกหมื่น นะครับแต่ถ้าเอามาแปลงเป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพพี่ครับบางคันหลักล้านบางคันเกินสิบล้านก็มีนะครับถามว่าใครล่ะที่ทำได้คนครับคนทำได้แต่เราส่งเสริมนิดนึงนะครับให้คนทำอยากให้นึกภาพนั้นนี่คือการอธิบายรอบสองแปลว่าอะไรครับแปลว่าพี่อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแต่ผมทำเป็นเกมให้คนได้พิจารณาจากเกมที่หนึ่งจนถึงเกมที่ยี่สิบสอง แต่ผม พูดไม่เก่งอะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ทำวิดีโอเนี่ยไม่เก่งนะครับตัดต่อก็แบบแบบเด็กๆอะนะครับแบบแบบที่ไม่เก่งแล้วก็จะไม่มีโอกาสเก่งแต่ผมเห็นภาพนึกภาพบอกว่าพี่ครับเรามาช่วยกันด้วยอารมณ์นั้นเรามาช่วยกันช่วยกันยังไงพี่บอกต่อครับพี่บอกต่อให้ไปถึงญาติญาติของเราบางคนเนี่ยเขาจะเล็งมาที่ดามธีรธรรมมานุษย์นะครับแล้วก็นึกภาพที่เอาผมเนี่ยไปนั่งคุยกันแล้วเราก็มาวางแผนว่าเราจะทำสื่อ วิดีโอเนี่ย วิดีโอที่หนึ่งยังไงนะครับที่จะทำให้คนเราเข้าใจแล้วเราจะวางแผนซักซ้อมให้ไปในมิติต่างๆยังไงจะทำให้การเมืองของเราพัฒนายังไงจะเป็นการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งครบวงจรขึ้นมาเนี่ยนะครับยังไงแล้วก็เราจะส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยไปถึงจุดที่พอชุมชนดีแล้วเนี่ย ไปส่งเสริมให้ชุมชนและครอบครัวหรือคนเนี่ยอื่นๆไปถึงจุดที่ดีได้อีกดีแล้วช่วยกันนะพี่เราจะทำยังไงผมไม่เก่งจริงครับพี่ครับผมไม่มีความสามารถทางด้านเทคนิคนะครับก็คือ ไปปลูกพืชก็ไม่เก่งนะครับพูดก็ไม่เก่งแต่ผมอ่านเกมเก่งครับ ว่าถึงเวลาครับที่คนไทยเนี่ยจะต้องมามาร่วมกันอย่างสมัยผมเป็นเด็กนะครับก็คือ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้าด้วยทุนต่างชาติก็ทุนจากญี่ปุ่นเป็นหลักเลยนะครับมาทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าพัฒนาคนไทยมีการจ้างงานมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทุนตรงนั้นเนี่ยถ้าเอาประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะ ก็มีแนวโน้มที่จะไหลไปที่เวียดนามเยอะกว่าสาเหตุไม่ใช่ว่าเวียดนามดีกว่าไทยนะครับแต่เวียดนามเนี่ยมีคนเยอะกว่าตลาดใหญ่กว่ามีคนหนุ่มสาวเยอะกว่านะครับแต่อย่างคนไทยเนี่ยมีลูกก็น้อยลงนะครับสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเราต้องหันหน้ามาพึ่งพากันจากนั้นเนี่ยมาสร้างนวัตกรรมครับ ด้วยการที่เราถึงพร้อมก่อนถึงพร้อมดีก่อนคือพร้อมที่จะคุยกัน ถ้าผมจะพูดขึ้นมาอีกก็คืออะไรมีเจ้าสัวอยู่คนหนึ่งเอาประเทศไหนก็ได้นะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะครับก้าวไปถึงเบอร์หนึ่งนะครับแต่เจ้าสัวเนี่ยท่านเป็นทีมเจ้าสัวนะครับ รุ่นพ่อของท่านเนี่ยเป็นคนอพยพแล้วมาสร้างนิสัยแค่สามอย่างนะครับก็คือ ร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำ มุ่งไปที่ผลก็คือหาเงินนะครับจนกลายเป็นเจ้าสัวพวกเราเหมือนกันครับอยากให้พวกเราเนี่ยเริ่มรู้ว่ามีเด็กคนนึงกล้ามาพูดแล้วว่าจะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแบบดีงามแบบที่คนเราคนไทยเนี่ย ไม่ต้องมา มามาตำหนิ แบบขัดแข้งขัดขากันอ่ะผมพูดตรงๆอย่างนี้นะครับแต่ไปขยายความเอาเองนะครับแต่ผมอยากบอกว่านี่คือโอกาสอันดีแล้วอยู่ในมือพวกเราขอแค่พวกเราส่งต่อวิดีโอแล้วให้เป็นกระแสบอกต่อเลยครับจุดติดกระแส กระแสคนเนี่ยสร้างมาเยอะแล้วยกตัวอย่างมีพี่ๆดาราที่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ แล้ว แห่ซื้อจนประเทศผู้ผลิตเนี่ยผลิตส่งมาไม่ทันแล้วงงว่าเอ้ยทำไมมันดังอย่างนั้นเพราะพี่ดารานึกภาพพี่ดาราไปไปถ่ายรูปกับต้นไม้ แล้วต้นไม้มีราคาแพงเกิดกระแสขึ้นมาพี่ครับแบบนี้ก็เหมือนกันทำยังไง ประเทศของเราจะเจริญรุ่งเรืองแล้วดามบอกว่ามีวิธีซึ่งวิธีของผมเนี่ยผมไม่เก่งหรอกนะครับแต่คนเก่งอยู่ในประเทศไทยแต่รวมคนเก่งคนดีนั้นน่ะ ที่ใจบุญนะมาร่วมสร้างแบบอย่างสร้างตำราสร้างสื่อสร้างศูนย์สร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยคนที่ถึงฝั่งดีพอคนถึงฝั่งดีแล้วเนี่ยไปช่วยกันให้ดียิ่งขึ้นได้อีกนี่มันชัดเจนแล้วครับมันชัดเจนมากๆจริงๆแล้วเนี่ย แต่มาถามผมดีกว่ามันมันจะได้ได้เร็วขึ้นสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าผมเป็นเด็กที่ผมไม่ได้มุ่งหาเงินคือคือแทบจะไม่หาเงินเลยชีวิตนี้นะครับแล้วก็เรียนหนังสือก็ก็เรียนพอประมาณแต่สิ่งที่ ผมหามาตลอดชีวิตก็คือชีวิตคืออะไร ผมมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยผมเป็นหนี้ประเทศไทยนะครับเป็นหนี้ประเทศไทยอย่างเยอะมากแล้วเคยทำไม่ดีกับประเทศไทยด้วยนะครับพอผมศึกษามาเรื่อยกฎแห่งกรรมมีจริงได้เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้ชดใช้หนี้ประเทศไทยด้วยการบอกต่อวิดีโอนี้ แล้วมาถามมันหน่อยว่าวิธีเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะเจาะไปอะไรถ้าถามว่าผมถนัดทางด้านไหนผมถนัดด้านการอ่านเกมครับ ยกตัวอย่างอีกอันนึงมีพี่ๆมาบอกว่าโลกของเรายุคต่อไปเป็นโลกของยุคปัญญาประดิษฐ์ ไอ ที หรือว่า เอ ไอ อ่ะพูดง่ายๆนะครับคนเนี่ยจะต้องเก่งคอมพิวเตอร์เก่งการวางแผนวางระบบนะครับมีทักษะต่างๆที่ต้องฝึกเพื่ออะไรเพื่อที่ คนที่มีทุนเนี่ย หรือเจ้าเจ้าสัวหรือนักธุรกิจใหญ่ๆจะได้มาจ้างเรา ไปเข้าสู่ระบบนั้นแต่ผมบอกว่า บางครั้งนะครับการที่เราอยู่หน้าจอคอมนานๆการที่เราไปเล่นกับพวกนั้นนะบางครั้งมันก็ไม่ส่งเสริมกับการมีสุขภาพที่ดีนะ แต่ผมไม่ได้ไปบอกว่าห้ามเราไปศึกษา เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นะ คนที่ศึกษาเอามาช่วยกัน นะครับแต่สิ่งที่ผมอ่านเกมออกก็คืออะไรพี่ครับคนเราต้องหันหน้ามาพึ่งพากันมารักกันผมไม่ได้บอกว่าให้คนไทย ทั้ง ร่วมเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยหันหน้าเข้ามารักกันเป็นทีมไทยเดียวกันนะครับแต่ผมบอกว่าคนที่จะไปกันได้ดียกตัวอย่างน้องๆที่ชอบเล่นเกมก็รวมกลุ่มกันเล่นเกมคนที่ชอบในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ก็รวมกลุ่มกันนะครับคนที่ชอบในเรื่องของเกษตรครบวงจรคือนำ เอ ไอ มาร่วมด้วยนะนำงานช่างมาร่วมด้วยนะทำนำเกษตรมาร่วมด้วยนำการแพทย์การศึกษาเนี่ยมาร่วมด้วยเกิดเป็นชุมชน อะไรอะพึ่งพาตนเองแบบครบวงจร เราก็ทำถามว่าทั้งหมดมาจากอะไร ตัวเราพร้อมหรือยังเราเปิดใจหรือยัง ที่จะไป เขาเรียกว่าล้างจุดติดขัดทำลายจุดติดขัดของตนเอง สร้างความพร้อม ทำสิ่งดีๆแล้วก็มาร่วมวางแผนซักซ้อมแล้วก็ร่วมลุยให้มันถึงดีนี่คือความสมเหตุสมผลครับ แต่มันจะง่ายขึ้นเมื่อ หนึ่งมีแบบอย่าง สองซึ่งต้องเกิดจากการคัดคนก่อนนะ สองมีตำราสื่อมีศูนย์มีทีมครูบวกปัจจัยเสริมเรามีภาพการปฏิบัติที่พาคนเนี่ย ไปถึงฝั่งดีจริงๆพี่ครับวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแล้วก็ซ้ำๆแต่เพื่อให้เกิดภาพจริงๆที่พี่เนี่ย ไม่คิดมากบอกว่ามันมีโอกาสแล้วอาจจะบอกตัวเองทุกเช้าก็ได้แล้วส่งต่อไปทางไลน์เหมือนที่ผมส่งเนี่ย ทุกวันนะครับส่งไปทุกวันเดี๋ยวญาติของเราก็ดูเองนะครับเดี๋ยวก็จะไปถึงพี่ๆที่มีกำลังและโอกาสนะครับในการที่จะโอเครวมทีมคนได้มีที่ดิน แล้วก็ ทำกันไปขออนุญาตครับ ขอมีส่วนร่วม กับการทำให้ชาติไทยเจริญแล้วขอปฏิเสธความรับผิดชอบเพราะว่า พี่ครับผมมีประสบการณ์ นะครับ เวลาที่คนเนี่ยมีจุดติดติดติดตัดขัดแล้วมาร่วมงานกันโดยที่บางครั้งเนี่ยเราข้าม เราข้ามขั้นตอนของการวางแผนและซักซ้อมไปเลยนะ เรางงๆอ่ะพูดง่ายๆเออมีงานทำไป สุดท้ายงานมันไม่ถึงไงครับพี่มันเหมือนกับเราอยากให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นผู้นำในด้านรถพลังงานไฟฟ้า แปลว่าคนต่างชาติต้องมาซื้อรถพลังงานไฟฟ้ากับเราหรือนวัตกรรมใหม่ๆสักอย่างพี่ครับ ด้วยกระบวนการนี้เนี่ย มันพาไปได้ นะครับไม่ต้องรอนานด้วยเพราะว่า เราสามารถที่จะ ดูดูคนที่เขาทำมาแล้วก็คือคัดลอก แล้วก็ต่อยอดพัฒนาต่อได้นะครับเห็นโอกาสชัดเจนนะครับ มันเกี่ยวกับดามไหมมันไม่เกี่ยวอยากให้มองวิดีโอนี้เป็นเรื่องของการทำบุญไม่อยากให้มองว่าเด็กคนนึงเนี่ยมาขี้โม้นะครับเพราะอะไรเพราะสิ่งดีๆเนี่ยมันกระจายอยู่ในคนไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเห็นภาพนะครับ คนไทยเนี่ยสามารถที่จะปลูกพืชแล้วก็ ควบคุมผ่านมือถือได้แล้วแผนวงจรที่ควบคุมการปลูกพืชนั้นน่ะ คนไทยสร้างขึ้นมาเองได้เราผ่านแล้วครับผมนึกถึงวิดีโอพี่โบที่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำพลังงานลม มาทำให้สวนเกษตรเนี่ยเป็นสวนเกษตรที่ ที่งดงาม น่าดู พี่โบเงินเงินไม่ได้เยอะแต่พี่โบทำได้นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าเรามาเซตอย่างนั้น ให้มันมีความครบวงจรแล้ว นำไปสู่ชาวไทยได้ไหมนะครับผมเห็นคนที่ ไม่ได้ซื้ออาหารปลามาให้ปลาแต่นำฟางนำหญ้ามากองรวมเป็นชั้นๆ กับรำ กับกากน้ำตาลกับอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ สัตว์เนี่ยมาไข่ ที่ริมน้ำนะครับแล้วเป็นอาหารของปลาได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องซื้ออาหาร คลิปนั้นเรียกว่าเสือนอนกินนะครับประมาณนั้นนะครับคือสิ่งดีๆมีอยู่มากมายนะครับเพียงแต่เราจะนำไปถึงมือคนไทยได้ยังไงเราจะช่วยให้คนไทยเนี่ยมีความสุข มีความรู้สึกดี กับการดึงคุณค่าที่มีในตัวเราเนี่ยออกมาได้ยังไงนะครับซึ่งเราสตาร์ทได้ครับเคยเคยได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพใช่ไหมมันก็คือการเริ่มต้นนั่นแหละครับนะครับการเริ่มต้นแล้วถามว่ามันจะสำเร็จได้ไงพี่ครับแค่ดูวิดีโอไม่สำเร็จมันเหมือนกับการที่เราจะ ต้องการทหารไปรบเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกระยะเวลาหนึ่ง เราต้องการให้เด็กหญิงเนี่ยกลายเป็นเด็กหญิงที่ร้องเต้น แล้วก็ให้ความสุขกับคน ได้แบบเกิดแรงดึงดูดกลายเป็นแบบเป็นคนที่โด่งโด่งดังมีอิทธิพลกับทั้งโลกพี่ครับมันจะมีขั้นตอนของการวางแผนขั้นตอนของการทำงานของมันพี่ครับ แต่คนไทยพร้อมแล้วนะครับผมชื่นชมเสมอที่คนไทยเนี่ย มาผลิตวัคซีน มาผลิตยาโควิด ได้เองพี่ครับแต่ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันให้สิ่งนั้นเนี่ย จับต้องได้มากขึ้น ที่เขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมมาแหละนะครับจับต้องได้มากขึ้นพี่จะเป็นหนึ่งในนั้นไหมครับด้วยการส่งต่อวิดีโอนี้ไปอ่ะโดยไม่คิดมาก นะครับ <laughs> คือคือพูดตรงๆแล้วกันนะครับผมก็ทำงานแล้วเวลาที่เราอัดวิดีโอเนี่ยมันจะต้องมาเขาเรียกว่า render อ่ะ มันไม่ใช่การตัดต่อหรอกผมไม่ได้ตัดต่อเยอะแต่มันต้องมา render มันต้องมาดูก่อนจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปลิงก์วิดีโอคือผมไม่ถนัดทางด้านนี้เนี่ยแน่นอนผมก็เคยเป็นเด็กที่เก่งเขียนโปรแกรมนะแต่ผมรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเราเราก็มาเป็นทาสมันเหมือนกันนะครับบางครั้งเราก็ต้องมาเสียสายตากับมันผมก็เลย ไม่ได้มาทำแต่ถ้ามีทีมงานที่มาส่งเสริมนึกภาพที่ พี่ครับเราทำละครเรื่องหนึ่ง เราทำเป็นสื่อวิดีทัศน์ดีๆอันหนึ่งแล้วทำให้คนไทยเนี่ยหันมารักกัน หันมารักดินหันมารักน้ำหันมารักชีวิตพี่ครับ มันทำได้ไงครับ ทำวิดีโอออกมาตัวหนึ่งแล้วต่อไปเนี่ย การเมืองของเราจะดีงามมาก จะเข้มแข็งมากคนที่ ไปนั่งเป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ยคือคนที่รักคือคนที่เชื่อมโยงประโยชน์จาก จากคนไทยอะนะครับแล้วไปสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อชาติบ้านเมืองอะ มัน คือสิ่งที่ผมอยากขอนะผมอยากขอให้ ไม่บอกต่อวิดีโอนี้เป็นภาษาอื่น ให้บอกต่อเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับรวมถึงภูมิปัญญาต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากทีมงานนี้นะครับผมอยากจะอะไรก็คืออยากให้ต่อไปหลักสูตรในต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้บรรจุนะครับไม่ได้บรรจุภาษาต่างประเทศเนี่ยลงไปในหลักสูตร หลักนะหลักสูตรหลักนะ ไม่ไม่ได้บรรจุนะครับใครอยากเรียนภาษาต่างประเทศคุณไปเรียนเสริมเอาคุณไปเรียนหลักสูตรพิเศษเอา นะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดประเทศไทยนะครับหลังจากนี้นะครับ อีกไม่นานไม่ไม่น่าจะเกินห้าปีถ้าพี่บอกต่อวิดีโอนี้ไปเลยนะไม่น่าจะเกินห้าปีนะครับประเทศไทยจะเริ่มก้าวมาเป็นผู้นำทางด้านสิ่งดีงามประกอบไปด้วยทางด้านทางโลกนะครับทางธรรมนะครับทางด้านความสุขนะครับ เราจะมีความครบวงจรมากแล้วเราจะเป็นผู้นำในการที่เราจะไปช่วยเหลือญาติของเรา ในประเทศต่างๆให้ดีงามขึ้นมาได้อีก นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนี่คือการเปลี่ยนยุคของโลกนะครับอยากบอกพวกเราว่ามันทำได้นะครับมันอยู่ที่เราอ่ะ จะดูวิดีโอให้จบ แล้วก็ส่งต่อแค่นั้นเองนะครับขออย่างเดียวนะครับ ดูวิดีโอให้จบแล้วส่งต่อ นะครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับพี่ๆผมขอกันนะครับ ดูให้จบแล้วส่งต่อเอาแค่นี้ครับขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้วก็ ผมผมผมอาจจะจะแบบ ไม่ได้อัดวิดีโอเยอะแล้วก็อาจจะ ไม่ทันแต่เวลาผมเขียนเนี่ยผมเขียนตอนนี้เขียนไปถึงเกมที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับแต่อัดอะถึงเกมที่เจ็ดแต่ตรงนี้มันสำคัญก็เลย มาอัดเกมที่ยี่สิบสามก่อน เพื่อให้มันเกิดได้เลย คิดถึงอีกไม่ถึงสิบวันนับจากนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเดือนก็ได้นะครับ มีพี่ๆที่เป็นดาราเป็นคนดังนะครับเป็นสื่อมวลชนเนี่ยบอกว่าอ๋อมันมีแล้วอ่ะเอาตัวดามไปดูสิ รวมสิพี่ๆที่เก่งดีใจบุญมาสร้าง แบบอย่างขึ้นมาเลยมาทดลองวิจัยพัฒนาเพื่อให้การเมืองไทยดีเพื่อให้ชุมชนสังคมของไทยดีเพื่อให้การส่งออกของเราดีเพื่อให้ จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศของเราเนี่ยดีขึ้นมาเพื่อให้ พลังอำนาจของชาติด้านต่างๆก็คือ แต่ละคนเนี่ย สามารถพัฒนาคนได้ดีนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ คนเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับจากนั้นเนี่ยปัจจัยทั้งบวทั้งปวง ทยอยดียิ่งขึ้น <laughs> เสียงเริ่ม เริ่มไม่มีแล้วนะครับ ไม่ได้ดื่มน้ำนะครับขออภัยด้วยนะครับก็ พลังอำนาจของชาติมีอยู่สามตัวนะนะครับ <coughs> คือคนเราเนี่ย ใส่ใจพัฒนาตนเองให้ดี นะครับรู้ชัดเจนว่าพัฒนาตนเองให้ดีได้ไงสองคนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันรักกันรักกันยิ่งยิ่งขึ้นทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ดียิ่งยิ่งขึ้น ปัจจัยทั้งปวงทั้งทางโลกและทางธรรม ดียิ่งยิ่งขึ้นชาติชาติไทยครับเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนเป็นขาขึ้น โลกของเราก็จะก้าวมาสู่สามตัวนี้เจริญรุ่งเรืองเป็นขาขึ้นเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับขอบพระคุณจริงๆครับ